สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้วครับ ยอดเยี่ยมเลยวันนี้ ตื่นแล้ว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  วันนี้เราจะออกไปขับ Grab กันนะ วันนี้ไปขับ Grab แต่ว่าแอบดูในกลุ่มเว้ย คือคนขับ Grab เนี่ยจะมี community การแบบว่าขับ Grab ในกลุ่ม Facebook ใช่ไหม แล้วเขาบ่นกันละนาวเลยราคามันไม่ถึงร้อยเว้ย คือแบบบางทีอะแม่งไปไกลไกลแบบได้น้อยมากเลย ก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูวันนี้เราก็น่าจะแบบไปสุยๆดู แล้วก็มีอีกแอปหนึ่งที่คนขับเขาแนะนำกันก็คือ Bolt อันนี้กูสมัครไปแล้วเมื่อกี้นั่งสมัครไปเสร็จเรียบร้อยส่งข้อมูลไปแล้ว เดี๋ยวรอเขาติดต่อกลับ ถ้ายังไงวันไหนเราได้ลองขับ Bolt ก็เดี๋ยวจะมารีวิวมาแนะนำกันนะ ว่ามันเป็นยังไงกูก็ไม่เคยนั่งเหมือนกันนะ Bolt นั่งแต่ Grab นะคือ Grab เนี่ยมึงลองนึกภาพดิขนาดวันนี้อ่ะวันเสาร์อาทิตย์กูคิดว่ามันมันน่าจะ balance ราคามานะเห็นในกลุ่มเขาวิเคราะห์กันก็คือคนขับมันเยอะเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนขับพาร์ทไทม์แบบกูก็มาคนขับที่เขาขับประจำก็มาเพราะฉะนั้นมันก็ราคามันก็ถัวเฉลี่ยลงเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้ประโยชน์อะไรเงี้ยก็รอดูแล้วกันนะไม่เป็นไรเห็นวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ผ่านมาราคามันก็ยังปกตินะแต่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆกูตั้งเป้าไว้เหมือนเดิมแหละนะพันหนึ่งพันหนึ่งวันนี้ขับทั้งวันได้พันหนึ่งก็โอเคเพราะว่าทุนรถไฟฟ้ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะซึ่งพี่ๆที่บ่นกันนะส่วนใหญ่ก็เป็นรถน้ำมันอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขานะก็อืมจริงๆหลายคนก็หนักหลายคนก็ไม่ไหวก็ย้ายแอปกันไปเยอะแยะมีแต่ว่าเราขอรับหมดเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะไหนๆเราทำช่องแล้วเราก็รีวิวไว้ด้วยนะเผื่อแบบเรากลับมาดูว่าเอ้ยวันนี้ดีไม่ดีวะฮะประมาณนั้นแต่ว่าเช้านี้เราจะเริ่มโดยการไป แอล โอ ซี กันก่อนเราจะไปกินกาแฟ แอล โอ ซี นะวันนี้ต้องบอกตัวเองว่ากินแก้วเดียวนะปาล์มเข้าใจไหมอย่ากินเยอะกว่านี้เดี๋ยวมัน down เดี๋ยวมัน heat นะเข้าใจปะวันนี้ก็น่าจะเมกาโนฮันนี่นะชิวๆแล้วก็ขับรถไปโอเคเดี๋ยวไปแปรงฟันล้างหน้าออกไป แอล โอ ซี กันครับเริ่มหวาน วิ่งไปได้ห้าร้อยนะก็คือครึ่งทางกูกลับมาพักที่ห้องนะนั่งพักแป๊บหนึ่งจริงๆเมื่อเช้าอ่ะตอนก่อนที่จะไป แอล ซี กูแวะไปกินข้าวมาเนาะก็ได้กินข้าวเช้าไปก็ยอดเยี่ยมจริงๆตอนนี้คิดอยู่ว่าหิวอีกมื้อนึงไหมก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะออกอีกรอบนึงแล้วตอนที่เข้ามาพักเนี่ยเข้ามาตอนประมาณบ่ายๆมั้งมานั่งเล่นเกมเนี่ยสองชั่วโมงตอนนี้บ่ายสามนะเดี๋ยวจะออกไปขับรถใหม่เพื่อให้มันได้ถึงประมาณสักพันนึงพันกว่าอะไรก็ว่ากันไปอ่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกลับมาเก็บของที่นี่แล้วก็ไปนอนกับเพื่อนพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีทริปสุดยอดกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอออกไปขับรถก่อน <sighs> วันนี้มันก็ร้อนนะร้อนกันอีกแล้วบ่นร้อนกันทุกวันช่วงนี้อ๋อเมื่อกี้เล่น Helldiver ไอ้เหี้ยแอบเซ็งนิดนึงแบบรู้สึกว่า performance ตัวเองเล่นเล่นได้ไม่ค่อยดีแต่ว่าไม่เป็นไรชิคกี้ชิวๆนะนี่ชิคกี้ชิวๆอีกแล้วชิคกี้ชิวๆมันคือเหมือนคำสร้อยของกันชิวๆนะกูไม่รู้ว่ากูไปติดมาจากไหนหรือว่ากูได้จากไหน <laughs> แต่กลายเป็นว่าวันนี้นี่ได้นั่งคุยกับพี่แชมป์น้อยเลยเพราะว่าออกไปขับรถคิดอยู่ว่าวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งว่าจะขับดีไหมอืมดีปะวะหรือไม่ขับดี เออแล้วก็เดือนนี้เมียรถไปเข้าศูนย์ด้วยนี่หว่าจะครบ สองหมื่น โลแล้วเว้ยรถกูเดี๋ยวไว้ครบ สองหมื่น โลเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังว่าการเข้าศูนย์ สองหมื่น โลเป็นไงบ้างแล้วก็รีวิวมันน่าจะประมาณหกเดือนแล้วมั้งที่ใช้มาเดี๋ยวรีวิวให้ฟังแล้วกันสำหรับ บี วาย ดี Dolphin นี่ไอ้เหี้ยไม่ได้พูดชื่อเต็มแบบนี้มานาน โอเคไปแล้วไปขับรถต่อกัน ตอนนี้ขับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกลับมาที่ห้องปอปิ่นเกล้าแล้วก็นั่งพักผ่อนอยู่กินคงกินข้าวอะไรไปตอนเย็นวันนี้กินแกงเขียวหวานกับแกงเขียวหวานไข่เจียวเออซื้อมาจากท็อปนะข้างหน้าปากซอยทางเข้าแล้วก็ถึงยอดยอดเยี่ยมจริงๆวันนี้ถือว่าขับน้อยนะเว้ยเพราะว่าตอนเช้าอ่ะกูขับแค่เที่ยงถึงบ่ายแล้วกลับห้องเลยก็คือหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้วตอนเย็นเนี่ยขับอีกสองชั่วโมงมั้งรับอีกประมาณสอง สองเซตก็คือถึงพันแล้วแสดงว่าวันนี้เอ้ยเงินดีเว้ยจริงๆถือว่าเงินดีเลยแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าวันจันทร์ที่กูอาจจะขับเนี่ยจะดีหรือเปล่าจะลองโยกไปขับ Bolt วันจันทร์เลยดีไหมแต่ว่าเปิดแล้วไหนๆก็เปิดแล้ว น่าสนใจนะถ้าลองไปขับ Bolt วันจันทร์เลยแต่ว่าเห็นราคามัน เดี๋ยวค่อยเทียบเทียบกันเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยวัดกันนะว่าเออ Bolt หรือ Grab ดีกว่าหรือยังไงอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันแต่ Bolt เนี่ยมันเป็นบริการที่รับส่งคนคล้ายๆ Grab แต่ว่าราคาถูกกว่านะเหมือนกูไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นโปรโมชั่นช่วงแรกๆหรือเปล่าแต่ว่ามันสมัครกูสมัครผ่านแล้วก็เดี๋ยวไว้วันไหนได้ขับคิดว่าวันจันทร์หรือเปล่าไม่รู้ช่างมันเออนี้กินอิ่มมากนั่งพักผ่อนอยู่ที่ห้องตอนแรกกะว่าจะเล่นเกมแต่ว่าเปื่อยอะไม่เอาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะออกไปชาร์จรถก่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเก็บของแล้วชาร์จรถแล้วก็ไปห้องเพลินนะไปนอนเพลินคืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องพาเพลินไปเที่ยวซะหน่อยนี่ไปไหนก็รอติดตามกันนะครับไม่รู้ว่าซักผ้าวันนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ซักวะถ้าซักผ้าวันนี้กูต้องเอาผ้าไปปะเนี่ยเอาไปก่อนแล้วกันนะหรือยังไงดีเออเอาไว้ก่อนแล้วกันวันนี้ขี้เกียจซักผ้าเฮ้ยหรือซักวะเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเกเดี๋ยวว่ากันไปเจอที่ห้องเพลินแล้วกันเดี๋ยวจะออกละ
เดินทางลงบนโซเชียลนะทุกคน ขั้นตอนห้ามลืมเจ็ดขั้นเจ็ดเรื่องห้ามลืม โอ้ยยาก ภาษาอ่านยาก
ดิเนี่ย ตอนนี้มาซักผ้าอยู่กับเพลินๆนะนั่งชิวๆบนรถคือข้างล่างมันร้อนมากแบบร้อนแบบอยู่ไม่ได้เลยเหมือนแบบเตาอบเลยลงไปอะไม่ได้พูดห้ามพูดเพลินเมื่อกี้จะถ่ายเพลินเพลินบอกว่าไม่อยากพูดฉะนั้นเพลินก็จะไม่ได้พูดจะไม่ให้เพลินพูดพวกมึงจะไม่ได้ยินเสียงเพลินในวันนี้อีกแล้วหรือเปล่าไม่รู้ พูดพูดอะไรพูดอะไรนะนั่นแหละแล้วก็ตอนเย็นกินข้าวกับอะไรไปวะอ๋อบอกไปแล้วนี่ข้าวท็อปเพลินกินข้าวอะไรไม่ต้องบอกหรอกไม่ให้เพลินพูดซักผ้าโอ้ยแต่ว่ามีเรื่องน่าเสียดายก็คือแต้มเพลินอะที่สะสมอะไม่สามารถเลื่อนขึ้นอีกเลเวลหนึ่งได้คือกูนี่แบบ brand ambassador วัดเอ็กเพรสกันใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือที่ซักมาทั้งปีอะเขาไม่เลื่อนระดับให้เพราะว่าแต้มเราไม่ถึงแต่ก็วอนวัดเอ็กเพรสนะครับเข้าได้นะครับช่องนี้นะครับน่ารักที่สุดเลยครับเดี๋ยวรอซักผ้าดูแปดทอก่อนเฮ้ยแปดทอสนุกเขาไปอุดรมีที่ที่เก็บที่ที่เก็บไว้เผื่อว่ากูจะไปนะตอนที่กูไปอุดรเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเอาไปใช้ยังไงแต่เดี๋ยวนั่งรอซักผ้าตอนนี้ปั่นน้ำไปแล้วใช่ไหมปั่นซักไปแล้วแล้วก็ปั่นแห้งแล้วตอนนี้รอปั่นแห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปพับกลับห้องกัน โอ <sighs> เค มึงตอนนี้กูซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาที่ห้องเพลินแล้ว ตอนแรกกูแบบ ไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำก่อนเพลินเลยระหว่างที่เพลินซักผ้าใช่ไหม แล้วก็พออาบน้ำเสร็จกูก็มานั่งดูนู่นดูนี่ถ่าย IG เว้ยสักพักกูวูบหลับบึ้บไป กูก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยกูต้องตัดคลิปเพราะว่าถ้าไม่ตัดคลิปวันนี้นี่พรุ่งนี้นี่วุ่นวายแน่เพราะว่าพรุ่งนี้นี่เรามีไปเที่ยวกันแต่ยังไม่บอกว่าไปที่ไหนนะ เดี๋ยว ได้ไปพรุ่งนี้ยังไงนายได้ดูคลิปอีกวันหนึ่งอ่ะนายก็จะรู้เองเลยว่าพวกฉันไปไหนนะแล้วก็ มันง่วงมากเลยวะ มันง่วงขนาดที่กูวูบหลับไปเมื่อกี้ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนนะคือแบบ stamina แม่งต่ำลงแบบต่ำลงเยอะมากเลยอะเหมือนตอนที่ ไปเล่น Helldivers แล้วขึ้นดาวเฮลเมียที่มันแบบมีไฟมีพายุไฟอะเออ stamina มันจะลดไวกว่าปกติเราจะวิ่งไม่ได้นะ ไม่ไหวเลยยังไงก็วันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไปเที่ยวกัน Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สวัสดีจ้ะครับ